สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าทึ่งมากๆ ส่งตรงจากกิซามาคุยกันค่ะ คือมีรายงานล่าสุดเลยนะคะ เขาอ้างว่าเจอโครงสร้างลึกลับ ลักษณะแบบคล้ายๆ เสาขนาดใหญ่มากๆเลย ฝังลึกลงไปใต้พีระมิดคาเฟรเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นมากครับ เรื่องนี้มาจากไหนครับเนี่ย
เป็นข้อกล่าวอ้างจากกลุ่มนักวิจัยกลุ่มหนึ่งค่ะ ชื่อโครงการคาเฟ่หรือ Khafre Project แต่แน่นอนพอมีเรื่องแบบนี้ออกมาก็มีเสียงวิจารณ์จากผู้เชี่ยวชาญตามมาทันทีเลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าข้ออ้างนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมีข้อโต้แย้งทางเทคนิค ทางวิทยาศาสตร์ยังไงบ้าง แล้วมันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราแบบสงสัยเกี่ยวกับความลับที่อาจจะยังหลับไหลอยู่ใต้ผืนทรายอียิปต์นะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ ผสมผสานเรื่องเทคโนโลยีโบราณคดีเข้าด้วยกัน
ใช่เลยค่ะ คือทางโครงการคาเฟ่อ้างว่าเจอปล่องแนวตั้งถึง 8 ปล่องที่เขาเรียกว่าเสานะคะ
8 ปล่องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าทึ่งมาก ๆ คือความลึกที่เขาอ้างถึงนะคะ ประมาณ 648 เมตรใต้ดินเลย
600 กว่าเมตร
ค่ะ และยังมีทางเดินวนรอบด้วยนะคะ แถมยังอยู่ใต้พีระมิดคาเฟรพอดีเป๊ะเลย เขาคาดว่าอาจจะเชื่อมกับระบบอุโมงค์หรือห้องใต้ดินที่ใหญ่กว่านี้อีก
อืม แล้วเขาใช้อะไรตรวจพบครับ ถึงได้ข้อมูลขนาดนี้
เขาอ้างว่าใช้เทคโนโลยีสร้างภาพด้วยเรดาร์จากดาวเทียมค่ะ ที่เรียกว่า SAR Tomography
อ๋อ SAR Tomography นี่เอง คือเทคโนโลยี SAR หรือ Synthetic Aperture Radar เนี่ยนะครับ ปกติแล้วมันมีประโยชน์มากในการทำแผนที่พื้นผิวโลก หรือใช้ตรวจหาโครงสร้างที่ไม่ลึกมากนัก ในทางโบราณคดีก็มีใช้กันอยู่บ้างครับ ช่วยให้เห็นภาพรวมพื้นที่ได้ดี
ฟังดูก็เป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ดีนะคะ
ใช่ครับ มีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน แต่จุดที่เป็นข้อกังขาใหญ่มาก ๆ เลยในกรณีนี้คือความเป็นไปได้ที่สัญญาณเรดาร์จากดาวเทียมเนี่ยนะครับ มันจะทะลุทะลวงชั้นดินชั้นหินลงไปได้ลึกขนาดนั้น 648 เมตรนี่ถือว่าลึกมาก ๆ นะครับ
อ๋อ คือมันลึกเกินไปสำหรับเทคโนโลยีนี้เหรอคะ
ถูกต้องครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรดาร์อย่างศาสตราจารย์ลอเรนซ์ คอนเยอร์ส ท่านก็ชี้ประเด็นนี้เลย ว่าสัญญาณเรดาร์เนี่ยมันจะอ่อนกำลังลงเร็วมากครับ โดยเฉพาะเมื่อผ่านตัวกลางที่หนาแน่น อย่างหินแข็งหรือดินชื้นๆ การจะตรวจจับวัตถุที่ความลึกขนาดนั้นด้วย SAR จากดาวเทียม ตามหลักฟิสิกส์และเทคโนโลยีปัจจุบันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
อ้าว งั้นก็หมายความว่าเทคโนโลยีที่เขาอ้างเป็นเครื่องมือค้นพบเนี่ย กลับกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญของเรื่องนี้เองเลยสิคะ
เป็นไปได้สูงครับ
แล้วทางโครงการคายแฟร์เขาไม่ได้อธิบายหรอคะว่าทำไมเทคนิคของเขาถึงทำได้ทั้งที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันยากมาก
นั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญ คือจากข้อมูลที่มีตอนนี้ยังไม่มีคำอธิบายทางเทคนิคที่มันชัดเจนพอจะหักล้างข้อจำกัดทางฟิสิกส์นี้ได้เลย ซึ่งมันก็ยิ่งไปเสริมท่าทีของฝั่งผู้เชี่ยวชาญกระแสหลักเข้าไปอีกนะครับ โดยเฉพาะดรซาฮีฮาวาส อดีตรัฐมนตรีโบราณวัตถุของอียิปต์ท่านก็ออกมาปฏิเสธชัดเจนเลย
อ๋อ ดรฮาวาสท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านบอกว่าเป็นข่าวปลอมเลยครับ บอกว่าขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมารองรับ
มีเหตุผลอื่นสนับสนุนไหมคะ นอกจากเรื่องเทคโนโลยี
มีครับ ท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า จากการศึกษาทางธรณีวิทยาแล้วก็โบราณคดีที่ผ่านมาเนี่ย ฐานของพีระมิดคาเฟ่เอง มันแกะสลักลงไปบนชั้นหินดานธรรมชาติที่แข็งมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะมีโครงสร้างเสาหรือปล่องอะไรใหญ่ ๆ ฝังอยู่ข้างใต้นั้นได้ตามที่เขาอ้างมา
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือนอกจากเรื่องเทคนิค SAR จะมีข้อกังขาแล้ว เรื่องสภาพทางธรณีวิทยาเองก็ดูจะไม่สอดคล้องด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
คือเรื่องการขาดกระบวนการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาเดียวกัน หรือที่เราเรียกว่า peer review นะครับ
อ๋อ peer review ที่เหมือนเวลาส่งงานวิจัยต้องมีคนอื่นมาช่วยตรวจก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเราทำการบ้านชิ้นใหญ่ และให้เพื่อนเก่งๆ ช่วยดูให้ก่อนส่งครู การค้นพบที่มันดูยิ่งใหญ่ระดับนี้เนี่ยจำเป็นมากๆครับ ที่ต้องผ่านการตรวจสอบความถูกต้อง ทั้งข้อมูล วิธีการ การตีความจากนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อยืนยันความน่าเชื่อถือ แต่ข้อกล่าวอ้างเรื่องเสานี้ มันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการนั้นเลยครับ เลยยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้มันยังเป็นแค่ข้อเสนอที่แบบฟังดูน่าตื่นเต้นมากๆ แต่ยังขาดการพิสูจน์ตามมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ไปเยอะเลย
สรุปได้แบบนั้นเลยครับ ตอนนี้เราเลยเห็นภาพเหมือนการปะทะกัน ระหว่างข้อกล่าวอ้างที่ดูน่าทึ่งมากๆ เรื่องโครงสร้างใต้ดินขนาดใหญ่ กับอีกฝั่งที่เป็นข้อกังขาทางเทคนิคที่ค่อนข้างหนักแน่น บวกกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เรื่องการตรวจสอบแล้วก็หลักฐาน แกนของความขัดแย้งตอนนี้ คือช่องว่างระหว่างสิ่งที่เขาอ้างว่าเจอด้วย SAR กับความเข้าใจในปัจจุบันเกี่ยวกับขีดจำกัดของเทคโนโลยี แล้วก็สภาพจริง ๆ ของพื้นที่ตรงนั้นครับ
อืม ถึงแม้ว่าข้อกล่าวอ้างเรื่องเสาใต้พีระมิดคาเฟรเนี่ย จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่มาก แล้วก็ดูเหมือนจะยังห่างไกลจากการพิสูจน์ความจริงนะคะ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันกระตุ้นจินตนาการจริง ๆทำให้เราอดคิดถึงความลึกลับที่อาจจะยังซ่อนอยู่ใต้สถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกแห่งนี้ไม่ได้เลยค่ะ
นั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของอียิปต์โบราณเลยนะครับ ความรู้สึกว่ามันยังมีอะไรให้ค้นหาอยู่เสมอ ไม่จบไม่สิ้น
จริงด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าเรื่องเสา 600 กว่าเมตรนี่สุดท้ายอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะคะ แต่มันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากๆไว้ให้เราขบคิดต่อ ว่ามันยังมีอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะถูกฝังกลบ รอคอยการค้นพบอยู่ภายใต้พีระมิดแล้วก็ผืนทรายแห่งคีซ่า หรือว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะมาเปิดเผยความลับอะไรให้เราได้รู้อีก
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อไปจริง ๆ
แล้วเราจะสร้างสมดุลยังไงดีคะ ระหว่างความตื่นเต้นความอยากรู้อยากค้นพบสิ่งใหม่ ๆ กับความจำเป็นที่ต้องยึดมั่นในหลักฐานที่มันจับต้องได้ แล้วก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่รัดกุมในการสำรวจอดีตอันน่าทึ่งนี้ ก็คงเป็นคำถามที่ยังคงวนเวียนอยู่ในดินแดนแห่งปริศนานี้ต่อไปนะคะ
ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้ กดติดตามช่องไว้เลยครับ เพราะยังมีความลับอีกมากที่โลกยังไม่เคยบอกคุณ